สวัสดีครับ ผมนาวาโช ในคลิปนี้จะมาแนะนำ เก้า ตัวละครใหม่ในเกม Tekken ภาคเจ็ด ที่จะมีวางจำหน่ายในวันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันสิบเจ็ด นี้ Kazumi Misahima เป็นภรรยาของเฮฮาจิ มิชิมะ แม่ของคาซึยะ มิชิมะ และย่าของจินคันซามะ เป็นตัวละครใหม่ที่เป็นตัวร้ายหลักของเกมในภาคนี้ นอกจากนี้ Kazumi Misahima ยังสามารถกลายร่างเป็นปีศาจได้ที่เรียกว่า Devil Kazumi รูปแบบการต่อสู้เป็นการผสมผสานกันระหว่างการต่อสู้แบบฮาจิโจอุสไตล์คาราเต้กับมิชิมะสไตล์คาราเต้
本気で来てください。サムエルと。
Akuma หรืออีกชื่อหนึ่งคือโกกิ เป็นตัวละครจากซีรีส์เกม Street Fighter ผู้สำเร็จวิชามาสำนักอันซาสึเคนมีพลังปราณแก่กล้า ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ รูปแบบการต่อสู้ของ Akuma จากสำนักอันซาสึเคนนั้นเป็นรูปแบบที่ไม่แน่นอน มีพลังปราณแพร่ซ่านไปทั่วร่างกาย เป็นสไตล์การต่อสู้ที่หวังจะปลิดชีพคู่ต่อสู้เท่านั้น
心ゆくまでし合おう。
Josie Rizal นักสู้สาวหมู่เกาะชาวฟิลิปปินส์เป็นตัวละครหน้าใหม่ที่เป็นนักสู้ชาวฟิลิปปินส์คนแรกที่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ในทัวร์นาเมนต์ของเกม Tekken ภาคเจ็ด นี้ ก่อนหน้านี้ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประเทศฟิลิปปินส์ถึงรูปลักษณ์ของตัวละครที่ไม่มีความเป็นฟิลิปปินส์รวมไปถึงชื่อของตัวละครที่ไม่มีความเหมาะสม จึงอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวละครใหม่ ทางผู้กำกับคาซุฮิโร่ฮาราดะจึงได้เปิดโหวตให้แฟนๆได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น แต่ผลปรากฏว่าแฟนๆส่วนใหญ่ชื่นชอบรูปลักษณ์เดิมของตัวละคร Josie Rizal เป็นอย่างมาก จึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นรูปแบบการต่อสู้เป็นแบบคิกบ็อกซิ่งที่เรียกว่าเอสกิมาเป็นศิลปะการต่อสู้และป้องกันตัวประจำชาติฟิลิปปินส์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว Master Raven เป็นตัวละครสายนินจาที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ เป็นสาวผิวสีสวมชุดเกราะทั้งตัว มีอาวุธดาบนินจาที่ใช้ในการต่อสู้ เธอเป็นผู้นำองค์กรลับสุดยอดและหัวหน้าของตัวละคร Raven จากเกม Tekken ภาคก่อนหน้านี้ รูปแบบการต่อสู้เป็นแบบนินจูสึ Claudio Serafino เป็นตัวละครใหม่จากประเทศอิตาลี เป็นผู้นำกลุ่มของ Archer of Syria รูปแบบการต่อสู้เป็นการใช้เวทมนต์บริสุทธิ์ที่เป็นอำนาจศักดิ์สิทธิ์ในการต่อสู้กับศัตรู
Non c'è spazio per i dilettanti. Get ready for the next battle.
Katarina Alves ตัวละครหน้าใหม่จากประเทศบราซิล ในช่วงวัยเด็กได้สูญเสียพ่อแม่ และได้อาศัยอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามาหลายปี รูปแบบการต่อสู้ที่เรียกว่าสวาร์เป็นรูปแบบการต่อสู้โดยการเน้นการเตะต่อยในรูปแบบคิกบ็อกซิ่ง
Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade.
Lucky Chlos สาวน้อยไอดอลคอสเพย์ที่หลงใหลวัฒนธรรมไอดอลญี่ปุ่น และฝันที่จะเป็นไอดอลที่ดีที่สุดในโลกให้ได้ รูปแบบการต่อสู้เป็นแบบ freestyle dancing acrobatic
Get ready for the next battle.
Gigas ตัวละครใหม่ที่มีลักษณะคล้ายหุ่นยนต์เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท G Corporation ที่มีโครงการที่จะสร้างอาวุธชีวภาพที่หวังจะเข้าร่วมศึกกำปั้นเหล็กในครั้งนี้ รูปแบบการต่อสู้จะเน้นวิธีการทุ่ม ทุบ พุ่งชน และกระโดดทับใส่ศัตรูซึ่งมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก แต่ต้องแลกมากับความเชื่องช้า
Gigas. Get ready for the next battle.
Shaheen ตัวละครใหม่เป็นหนุ่มรูปงามชาวซาอุดิอาระเบีย เป็นทหารองครักษ์ที่มีชื่อเสียง และมีความสามารถในการต่อสู้ชั้นสูงแบบตัวต่อตัว ได้ทำงานให้กับบริษัททหารเอกชน ผู้เชี่ยวชาญในการให้บริการรักษาความปลอดภัย รูปแบบการต่อสู้เป็นสไตล์การต่อสู้ของทหาร รุกไล่เตะต่อยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
لا أريد إيذائك، لكن سأقاتلك إذا اضطررت.
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ